สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง โดนๆ เทื่อหนึ่ง กำลังสิไปยามเจ๊อำมะราเพิ่นเนาะ สิออกไปยามเพิ่นอยู่โฮงหมออยู่แก่งกอกพู้นแหละ ตอนนี้ข้อยเองก็อยู่สะหวันนะเขต สิออกไปหาเพิ่น ได้ข่าวว่าเพิ่นผ่าตัด หากะฮู้ข่าวเมื่อวานนี้พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ค่อยส่งหาเพิ่น แล้วก็บ่ได้ค่อยเข้าไปเบิ่งคลิปพวกเพิ่นแหน่ บ่มีเวลาก็เลยว่าบ่ฮู้ ช่วงนี้คาสอบเสัง คาหยังหลายแนว ก็เลยว่าบ่ได้ค่อยติดตามเพิ่น คิดว่าเพิ่นบ่สบายซื่อๆ เพิ่นอยู่บ้าน คิดว่าเพิ่นมาโฮงหมอผ่าตัด กะชวนกันกับหมู่ ให้หมู่พาไป ก็ติดตามเด้อพี่น้อง สิออกไปหาเพิ่น เตรียมขนมนมเนยไปฝากเพิ่น จะเพิ่นกินได้หรือยัง เห็นเพิ่นแล้วก็ใจอีตน คือสิดีขึ้นแล้วเนาะป่านนี้เนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่ง
ยังบ่ได้กินเลยเนาะ
จนบ่มีเวลาโกนหนวด มีแต่เลาะ สิไปหาเจ๊อำมะรา บ่าวอินพาไปพี่น้อง ติดตามเบิ่งเด้อว่านางผ่าตัดมดลูกสิเป็นแนวใด ยกออกเบิดพวงบ่ หรือไว้พวงหนึ่ง
ของอันนางบ่ใส่อันสลิป นางใส่แต่แพมเพิร์ส
มดลูกเลยหย่อนนั่นบ่ เป็นนำนางบ่ใส่สลิปบ่ ใส่แต่แพมเพิร์ส เว้าบาปแฮง ใส่สลิปสามซ้อนพุ้น
ก้นนาง นางใส่แพมเพิร์สให้ก้นนางใหญ่
ลงมาซื้อชั่วโมงหนึ่งยังบ่ขึ้นอยู่นี่นี่ ปิ้งปลาหมึกเด้อ ปิ้งปลาเด็กเด้อ มา
จังซี่ได้ ใส่ซองละหน่อย
ฮ้านเฮียตุ้ย
กิน เฮาบ่เน้น เฮาบ่เน้น
ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ
เฮาบ่เน้น เฮาเน้นกินเบียร์เลยเด้อ
แม่น
กูบ่ได้ เออ ลาบก้อย
แม่น แล้วก็เน้น
กำลังไปหาเจ๊อำมะรา แวะซื้อตามข้างทางพี่น้อง หิว
เอาเมือดองมันก็ขึ้น
เพราะว่าไกลเติบจากแก่งกอกไปสะหวันก็ประมาณ 70 กว่ากิโล
ไปนำกูเด้อ
มันเอานำไผกันหมด
ไปไสเดี๋ยวนี้นั่น ยังบ่ได้ฮอดมื้อ
หลัก 35 พี่น้อง พาบ่าวอินแวะซื้อน้ำอยู่มินิมาร์ทอเมซอน ไปหาเจ๊อำมะรา กากี แวะซื้อน้ำซื้อในก่อน ซื้อขนมนมเนยไปฝากเพิ่น แวะซื้อบั้งข้าวหลามแล้วตอนมา มันกินได้แล้วบ่เนาะ อเมซอนหลัก 35 พี่น้อง จะได้ออกไปข้างนอก แต่ถ้าบ่พ้อเจ๊อำมาลาเนาะ จะว่านางเมือแล้วบ่จัก บ่ได้โทรหานาง โทรนาง โทรไปก็บ่มีไผฮับ นางโทรหาแต่เจ๊สีมื้อเช้านี้ ว่านางยังอยู่อยู่ ก็เลยว่าสิไปเยี่ยมเพิ่น ไปเยี่ยมคนผ่าตัดมดลูกก่อนพี่น้อง เข้าห้องน้ำแล้วก็สิเดินทางต่อเข้าแก่งกอก
อันนี้บ้านคำน้อย อันนี้บ้านดงน้อยครับ
โอ้ย กำลังเข้าไปแก่งกอกพี่น้อง กำลังเข้าไปแก่งกอก เส้นทางเข้าไปแก่งกอก ทุ่งไร่ทุ่งนา ฮอดแก่งกอกแล้วพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าโรงหมออยู่หม่องใด จอดถามโรงหมอ เขาว่าแนวใด
ใช่ล่ะ
ขี่ซื่อไปอีกบ่ โรงหมอเลยพี่น้อง โรงหมอชุมชนเมืองจำพร ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
โควิด อำมาลามันเป็นโควิดเหรอ
ว้าว มันผ่าตัดมดลูก
เออ บ่แล้ว เออ แล้วจะว่าแล้ว บ่จักว่าเอาลูกออกบ่จัก
จักแหละ
หรือว่าลูกบ่
ย่านลูกหลายกว่า
ย่านลูกหลายกว่า บ่ฮู้ บ่ฮู้ บ่ได้เป็นพ่อเด็กน้อยก็เลยเอาออกหั้นนะ
บ่มีผู้รับผิดชอบว่าซั่น
รับผิดชอบ
เป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนนะ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เด้ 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 นั่งอยู่พุ้น นั่งอยู่พุ้น
ไม่ใช่
พี่น้องเจ๊อำมาลาอยู่พุ้น สบายดี <laughs> อยู่ไส อยู่ไส
สบายดีจ้า อยู่ไส
ไสห้องอำมาลาอยู่ไส พากันงมหาโรงหมออยู่ โค้งหั้นโค้งนี่ เฮาบ่ได้เคยมาเนาะ เออ เดี๋ยวไปหาเจ๊เพิ่นก่อน ตามเข้าไปพี่น้อง ตามเข้าไป ไปเยี่ยมมันเจ๊อำมาลากากี ราชินีแห่งท้องทุ่ง เพิ่นมาประจำการอยู่โรงหมอเดี๋ยวนี้ นี่บ่จักในห้องนี่บ่จักเพิ่นมาในห้องเกิดลูกนี่ สิพาบ่าวอินนั่นกับเจ๊ทิพย์มาฝากครรภ์เลยพี่น้อง ไปดูโพดมันถือผ้าเลย โรงหมอเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง เพื่อสิฮอดกะโดนเติบ ทางก็มากะยาก ก็แปลงเส้นทางใหม่ อาย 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 ก็เรียกว่าเป็นโรงหมอน้อย ก็แปลกอยู่ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่ไปสวรรค์
จนบ่จื่อนะ
เป็นอะไรหมู่เอ้ย โอ้ย แต่อีตนก็ดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ ผู้เฝ้าไข้เพิ่น
ยังสู้มือได้
ยังสู้มือได้อยู่ โอเคอยู่ เจ้เพิ่นโอเคอยู่ ผู้เฝ้าเพิ่นก็นี่ละ เจ๊วอนกับเจ๊แหล่ เปลี่ยนกันเฝ้าอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย ก็มีเวลาก็สิมาพู้นแหละ คันสิมาก็เสาร์หน้าพู้นแหละ คันมาอีกก็มื้ออื่นก็เข้าโรงเรียน แล้วก็ฮู้ข่าวมื้อวานนี้ แล้วก็ฮู้ข่าวว่า บ่โดนดอก พักฟื้นหน่อยหนึ่งก็ดี พักก็พักเตียงรวมพี่น้อง บ่มีห้องพิเศษ ห้องพิเศษอยู่โรงหมอมันเต็ม มีอยู่สามห้อง ก็เลยว่าได้พักเตียงรวม ก็ไปแต่มันบ่แออัดเท่าใด ก็เราบ่แออัดก็อยากแออัดอยู่ แต่ก็มันก็บ่มีทางเลือก และบรรยากาศในโรงหมอ คันอยากเห็นคนป่วยแล้วมาเบิ่งอยู่โรงหมอเพิ่นว่า หมอมาเบิ่งอาการพี่น้อง ยกแขนได้แล้วพี่น้อง ยกแขนได้แล้ว เอาสายสโลมออก ดีใจ ท่านหมอว่าประมาณ 3-4 มื้อก็เมือเฮือนได้
ปกติ 3 มื้อก็มาได้ แต่ 3 มื้อประมาณมื้ออื่นนะ คันได้ออก มื้ออื่นก็มื้อฮือนี่แหละ เนาะ คือแสดงว่าไวเลยเนาะ
คันเพิ่นว่าปกติผ่านมาแนวนั้น มันก็สิประมาณนั้นแหละ เพราะว่ามัน
โอ้ อย่าฟ้าว
อย่าฟ้าวงะหลาย <laughs> เออ มันยังงะวาบงะวาบอยู่ บ่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ อย่าทำอย่างนั้น
เครื่องแผลแล้วสิจับงะจับงะ จากแผลสิดีสิมาอักเสบต่อเด้อ
เออ จะได้ปัวแนวใหม่นะบาดนี้ ได้ออกเมือเด้อพี่น้อง บาดนี้ ค่ำแล้ว มาเฝ้าเพิ่น 2-3 ชั่วโมงก็สิได้ออกเมือก่อน นี่แหละเพิ่นเกิดห้องคลอดลูก ห้องเพิ่นผ่าตัดแล้วนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งอันอ้อมๆ ห้องหมอก่อนหน่อยหนึ่ง สิจบคลิปซะก่อน อาทิตย์หน้าจั่งสิลงไปจอบเพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิเมือพักฟื้นอยู่บ้าน เพิ่นว่า หมอว่าอีกประมาณมื้อสองมื้อก็ออกเมือได้ เพราะว่าถอดสโลมถอดหยังแล้ว ก็สิถอดท่ออันแหย่ซอกแหย่ทรงที่บอกมื้ออื่นนี่ก็คือสิค่อยย่างค่อยหยังได้ แล้วก็เมือพักฟื้นอยู่บ้าน ก็คือสิค่อยดีขึ้นอยู่ดอก เพราะว่าผ่านมาหมอเพิ่นว่าในเคสกรณีผ่าตัดแบบนี้ก็ประมาณ 3-4 มื้อก็คนป่วยก็สามารถเมือบ้านเมือหยังได้ ซอกหาบ่าวอิน บัดนี้จักไปทางใดแล้วพี่น้อง เมื่อยท่าแล้วจักมันไปทางใด ໃນຂ້າງໆໂຮງໝໍນີ້ຈະມີອ່າງເກັບນ້ຳຂະໜາດໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ວິວງາມໆ ທາງຫຼັງໂຮງໝໍນີ້ ເຫັນໄກໆນີ້ແມ່ນອັນອ່າງເກັບນ້ຳຂອງຕົວເມືອງເນາະ ຈະນ້ຳທີ່ໄຫຼມາຈາກສຸຍຫັ້ນແຫຼະ. ສະແດງວ່າແຖວນີ້ເຂົາມີນ້ຳສະດວກສະບາຍໃນການຊົມໃຊ້ເຮັດນາຊອກນາແຊງ. ໂດຍພີ່ນ້ອງ ຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈ້ອຳມະລາກາກີແດ່. ໂດຍ ສະບາຍດີ.